สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNote Gamer นะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม League of Legends นะครับโหมด ARAM นะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่า mid lane ของ LOL นี่เรียกว่าอะไรนะครับผมก็เรียก ARAM ตามคุณบูมนะครับ วันนี้ผมก็มารับบทเป็น Diana นะฮะ เป็นสาวน้อยวงเซี่ยวจันทร์นะครับ ก็ไอเทมออกมา ชิ้นแรกก็ ออกไปเถอะนะครับ ออกไปให้ตังค์มันหมดนะฮะแล้วก็ เล่นๆไปจนกว่าจะตายนะฮะแล้วก็กลับมาซื้อของใหม่ค่อยซื้อของใหญ่ๆนะครับ ก็คือ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็คือโหมดเนี้ย โหมดนี้มันเป็นโหมดที่แบบคุณจะกลับมาซื้อของหรือกลับมาเติมเลือดที่บ้านไม่ได้นะก็คือไม่มีน้ำพุนะ ไม่มีน้ำพุให้คุณเติมของนะก็ คุณต้องรอตายเท่านั้นนะครับ เอา Smart Cast ออกก่อนนะฮะ มันไม่ถนัดจริงๆครับ Smart Cast เนี่ย แล้วก็เริ่มเกมมาเนี่ยคุณจะมี เลเวล3เลยนะครับสามารถอัพ skill ได้3อันเลยว่าเถอะ <coughs> ก็มาอธิบาย skill passive ของ Diana นะครับก็คือ ถ้าเกิดตีปกตินะครับครบ3ครั้งนะครับครบ3ครั้ง damage ครั้งที่3เนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นแบบเป็นออร่าเขาเรียกเป็นอะไรเป็น AOE นะครับเป็น AOE แตกออกนะฮะ ครับ <laughs> ไม่ค่อยมีสติในการ cast เท่าไหร่นะครับในการเล่นให้ดูเท่าไหร่นะ ต่อนะครับนั่นแหละโจมตีครบ3ครั้งมันจะแตกออกนะฮะเป็นพลังโจมตีเวทด้วยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะแล้วก็ skill 1นี่ฮะ skill 1เป็น skill ที่แบบอย่างที่ผมใช้อยู่เมื่อกี้นะฮะ ที่แบบเป็นเสี้ยวจันทร์นะครับบินฟิวไปเดี๋ยวเนี่ยแฟตนี้ก่อน แบบเป็นวงโค้งนะครับสามารถหนีอ้อมหนี creep นะครับไปโจมตีเขาได้นะครับแล้วก็มันจะโค้งทางขวาอย่างเดียวนะครับไม่โค้งทางซ้ายนะครับแม่ง ไม่จักกิ้งแก๊สเลยนะฮะแล้วก็ โดนเป็น AOE ด้วยนะครับไม่ได้โดนเป้าหมายตัวเดียวนะฮะ skill 2นี่จะเป็น skill แบบเป็นลูกแก้วนะครับ เป็นลูกแก้วหมุนรอบตัวเราสามลูกนะครับเหมือนมองนะครับกำลังไล่จะอาชูเนี่ยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิด มันจะขยายออกเรื่อยๆหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> ขนาดเล่นฮีโร่เองนี่ยังมั่วๆอยู่นะครับ
Dusk approaches.
นั่นแหละก็คือถ้าเกิดคนเนี่ยลูกแก้วเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคนเดินมาโดนลูกแก้วนะครับหรือว่า creep นะครับลูกแก้วนี้ก็จะไประเบิดปุ้งใส่นะฮะ ประมาณนั้นนะครับโอ้โห
They could not.
รู้สึกฝั่งเขาจะ CC เยอะนะฮะ แล้วก็มีตัวถึกๆทั้ง2ตัวนะครับ ยังมีทั้งมอไฟมีทั้ง ไอ้บ้าเดมาเซียนะฮะ ฝั่งผมนี้ไม่ค่อยมีตัวแท้งเลยนะ ก็ตอดไปครับผมมีหน้าที่ตอดก็ตอดไปนะฮะ มันเดมาซี่อะผมแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับมีเพื่อนช่วยครับ เพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ
Listen.
แล้วก็ skill 3นี่เป็น skill ดึงนะครับ เป็น skill ดึงอะไรล่ะ ดึง คู่ต่อสู้เข้ามาใกล้ๆเรานะครับ ก็คือ
Truth.
จะใช้วิธีการแฟดเข้าไปนะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่นะ เข้าไปแล้วกดฟึบนะครับ มันจะดึงศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเราเข้ามาตรงกลางนะฮะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ผมไม่อยากอัพเลยฮะ
Dusk approaches.
ดึงมาแล้วมันมีประโยชน์ตรงไหนนะฮะ ดึงมาให้เขาตีเราตายนะครับ แล้วก็ skill 3เนี่ยจะเป็น skill ที่ว่า Diana เนี่ยจะพุ่งตัวเข้าไปโจมตีศัตรูนะครับ สร้างเป็นความเสียหายเวทนะครับ ติดสถานะนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือเป็น skill พุ่งนั่นแหละนะฮะ นี่ครับ คือจริงๆผมจงใจตายนะฮะ มัน ฮะ กลับมาซื้อของครับ จงใจตายกลับมาซื้อของนะ นี่ไงฮะ
Also.
แล้วก็รอตายอีกรอบนะครับ 1,600 นะ ออกของใหญ่ครั้งเดียวนะครับ <laughs> อ้างไปเรื่อยนะครับ
They could not break me.
ไปครับลุยกันต่อนะฮะ เออแหละ ครับมีหน้าที่ตอดก็ตอดไปนะครับ ไอเดมาเซียนี่มันยังไงวะ
Bring down the sun.
ก็ฝั่งผมนี่ก็เป็น ตัวเวทเยอะนะครับ ถ้าเขาออกกันเวทมานี่ก็แบบ เจ๋งเบยนะฮะ เดี๋ยวเอาสักตัวดิ เอาสักตัวดิ อ้าว ตัวปลอมนะฮะ โง่อีกครับ ไล่ตัวปลอมครับ ประเทศชาติไทยจะเจริญได้ยังไงครับ นี่ฮะ มันมีมอร์ไฟกับเดมาเซียเนี่ยฮะ มันจะหมุนใส่อยู่เรื่อยเลยนะครับ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย เก็บไป1คิวนะฮะ
I cannot turn back.
ก็ รู้สึกจะมีเพื่อนคอยใส่เกราะให้ผมอยู่เรื่อยนะครับ ก็ดีนะฮะ ขอคำนวณ damage แป๊บนะฮะ คือการเล่นนี่ คือมันก็มีคนบอกผมอยู่นะว่าเล่นเล่นแบบ เล่นเล่นไปเถอะนะครับ จะมาจำ damage อะไรเยอะแยะนะฮะ ก็จริงๆการจำข้อมูลเป็นข้อมูลเป็นตัวเลขเลย ถ้าเกิดเราคุ้นชินกับมันมันก็ดีนะฮะ อย่างเช่น เราดูเนี่ยเลือดมันเหลือ600เนี่ย ถ้าเกิดเราจะไปเดียวๆกับมันเนี่ย เราจะสามารถ skill ชุดหนึ่งแบบมันตายเลยได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็คำนวณเอาไว้ก็ดีนะ แต่เล่นๆสนุกแบบไม่ต้องเครียดมันก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยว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  ถึงกับแอนตี้ใส่เพื่อนผมเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิโอ้โหสตันไม่รอดครับ
No.
เขาไม่เอาต่อนะฮะ เมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าพวกมอไฟเข้ามาเนี่ยผมอาจจะตายได้นะฮะแต่เขาไม่เอาต่อก็โชคดีไปนะฮะ รู้สึกเกมนี้จะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับเพราะว่า เจสเขายิงแบบทะลุทะลวงมากนะครับแล้วเขาก็มีตัวแท้งถึง2ตัวนะฮะ
They could not break me.
นะครับ มันน่าจะปรับให้มันซ้ายได้ซ้ายหรือขวาก็ได้เนาะน่าจะกดปรับแบบ กด Q ครั้งหนึ่งเป็นขวาไงถ้ากด Q 2ครั้งเป็นซ้ายอะไรเงี้ยหรือมันมีวะแล้วผมไม่รู้ผมว่าไม่แน่ใจนะ มันจังหวะมันไม่ได้แบบว่างทางขวาตลอดนะบางทีทางซ้ายมันว่างก็มีนะฮะ เอามันดิ ผมไม่ค่อยเห็นถังลุงกิ้งออกไปเท่าไหร่เลย ลุงไม่ออกมานานเลยครับ เดี๋ยวถึงป้อมละ
Will be heard.
จังหวะนี้ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วมีใครตายสักคนหนึ่งนะครับแล้วเขาเคาน์เตอร์กลับนี่ชิบหายนะครับนี่ครับ ชิบหายนะครับเอามัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีแป๊บหนีแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่ามาเดมาเสียใส่กู โหชิบหายเลยครับ โหเลือดเหลือน้อยมากครับ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมครับเอสเลยครับเอาป้อมฮะ ครับแถวบ้านเรียกว่าดันสำเร็จนะครับแต่ว่าเลือด เหลือน้อยมากนะครับเลือดแล้วก็ เนื่องจากเวลยังน้อยอยู่นะครับอ้าวโดนป้อมตีตายนะครับเขาได้คิวด้วยครับเพราะว่าเวลายังห่างไม่นานนะ โอ้ดันป้อมไม่แตกนะฮะ เขาเกิดแล้วแน่นอนครับเพราะว่าเวลยังน้อยอยู่นะครับแป๊บเดียวแม่งก็เกิดนะครับนั่นแล้วตัวที่เกิดมาเสือกเป็นมอไฟนะฮะ
Speak only
แล้วมันก็มิชลินใส่นะครับมากดไม่ทันนะครับ ถ้ามันมิชลินใส่สักคนหนึ่งนะครับได้นอนแน่นอนฮะ มันมิชลินใส่ผมครับแล้วผมก็เดี๋ยวเตรียมบายแล้วเตรียมบายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้พระเจ้าฮะ รอดมาได้นะครับผม
The moon also.
ก็ ไม่เคยเล่นนะครับตัวนี้ไม่เคยเล่นเลยนะเพราะว่าผมไม่ ค่อยชำนาญกับสายเวทเท่าไหร่นะ ก็ตัวส่วนใหญ่ที่ผมเล่นนี้ก็จะเป็นพวกตัวแท้งนะฮะ
I speak
เดี๋ยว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 มันจะเดมาเซียเลยครับ เยี่ยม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 ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงเดี๋ยวดิโอ้ ทำไมหนูไม่ถอยไปไกลๆเดี๋ยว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 
I will be heard.
รู้สึกเราจะดัน ลึกเกินไปแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกแต่มันได้ไปแล้วนะครับ
The moon also.
เสียเลือดไปค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ย บางทีการไปเอาไอ้บวกเนี่ยไอ้พยาบาลเนี่ยถ้าเกิดมันจังหวะชุลมุนผมว่ามันไม่ควรเข้าไปนะ ความเห็นส่วนตัวนะครับแล้วผมก็ชิบหายไปแล้วนะ <laughs> มันไม่ควรเข้าไปนะเพราะว่า เราอาจจะได้นะครับแต่ว่าได้เติมเลือดมาแต่ว่าเราก็โดนมา2 skill อะนึกออกไหม มาครับหมวกแดงจะมาเลยครับต้อยหมวกแดงเตรียมมานะครับรองเท้าเป็นรองเท้ากากๆนะฮะ เอามันดี เอามันดีวอลคุงนะสุดยอดนะ
Listen.
เอามัน
Follow no false light.
ไปครับเข้าสู่สังเวียนนะฮะ เข้าสู่สังเวียนนะครับเตรียมดันกลับนะครับนี่เป็นไง เจอคุณลุงถังเบียร์มหาการสถานยุทธจักรไม่นักกบาลใครนะฮะ
Break me.
ตัวแท้งมันโหดใช้ได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเราแบบพยายามยิงเรื่อยๆมันก็พอจะตอดมันได้อยู่นะแต่ว่า
My eyes
ไอตัวตอดฝั่งมันนี้ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับ มอไฟ อีกแค่เพียงเอื้อมมือนะครับ รอคลิปมาก่อนผมโดดใส่มอไฟเลยดีไหมเนี่ยฮะ โดดไปจะตายไหมเนี่ย มันเอาเลือดมาจากไหนวะ เรียบร้อยครับ คุณลุงเราลาโลกไปแล้วนะ
Dusk approaches.
ไม่ดีเลยครับแบบนี้ไม่ดีเลยฮะเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
No more lies.
อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู เยอะครับเยอะเดี๋ยวดิถอยก่อนอย่าสู้ดิ เดี๋ยวแป๊บนึง
Chosen of
น่าจะแตกนะครับเข้ามา3ตัวพร้อมแต่เขาไม่มีคีปนะครับอ้าวชิบหายละ ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้ว
I cannot turn back.
มาตัวปลอม เดี๋ยวดิ โอ้เกือบด้องเลยฮะ เกมนี้นี่อยู่ยากครับอยู่ยาก
Embrace the night.
นี่เอาดิ เอาดิโอ้ลุงทำไมไม่ขว้างถังมาวะ จังหวะเมื่อกี้เขาเพื่อนเยอะไปหน่อยนะครับ มาได้ต้อยหมวกแดงแล้วนะครับก็ ตอดแรงขึ้นนะครับตอดแรงขึ้น ออกพลังเวทแบบชิบหายไปป่วงเลยดีไหมฮะ หรือจะเอาตัวรอดก่อนดีฮะ ออกอะไรดีฮะ
They will not listen.
คือฝั่งเขาก็ นินจาทาบินี่ฮะขอเกาะหน่อยแล้วกันนะครับขอถึกๆหน่อยเพราะว่าเวลา เรากระโดดเข้าไปเนี่ยนะฮะจะได้กดแบบ
They could not break
คือเกาะจาก skill 2นี่มันไม่เยอะพอนะฮะ มันไม่เยอะพอที่จะทำให้เรารอดชีวิตจากการโดดเข้าไปแล้วกลับมาได้นะครับ
Follow no false light.
ตอดมาตัวแท้งนี่แหละ คนอื่นมันยืนไกลจังเลยนะครับ แมปนี้มันไม่มีหวาดขายนะครับมันไม่มันเลยฮะ
I will be heard.
ถ้ามีหวาดนี่มันคือจิมันนะฮะ เอาดีเอาดี มาสักหน่อยไหมล่ะสักหน่อยไหมล่ะ
My eyes are open.
เอาดีเอาดีเอาดีครับชุลมุนวุ่นวายนะครับชุลมุนวุ่นวายนะครับแล้วก็ ตีตีไปครับตีตีไปครับตีตีอย่าให้มันออกอย่าให้มันออกครับอย่าให้มันออกนั่นแหละเรียบร้อยครับเอาป้อมเลย เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไถฮะไถป้อมฮะไถป้อม แทบตายฮะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งตายหมดนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนช่วยยิงหน่อยดิเพื่อน เรียบร้อยครับเหลือผมมา2ตัวนะครับเพื่อนตายไป3นะฮะแล้วก็ฝั่งนั้น น่าจะตายหมดนะครับตายหมดไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้เติมมั่ง มาแล้วนะครับหนีเหอะหนีเหอะมันมิชลินใส่นี่หนีไม่ทันแน่นอนครับเก็บด้วยครับเก็บดิ เก็บสิ คือวิ่งผ่านมาก็เก็บให้หมดนะครับไม่งั้นเวลา เอ้าชิบหายแล้วผมไปทำไมเนี่ยไม่น่าเลยแฟตก็ไม่มีชิบหายแล้วโอ้ยขอบคุณเพื่อนที่ช่วยนะครับ โอ้โห เนี่ย นี่ครับกดเกาะ skill 2ช่วยไว้ได้นิดหน่อยนะครับ มันจะมาเดมาเซียมันไม่เดมาเซียนะฮะ ไอ้เลวนะครับผมไม่น่าเข้าไปเลยนะฮะ เอามันคืนดิ ออกอะไรดีครับเอาพลังเวทแบบชิบหายไปป่วงเลยดีไหมฮะ เอาไงดีฮะ มา แล้วตังมันไม่พอซื้ออย่างอื่นอ่ะ
The moon also rises.
กลับมาลุยต่อนะฮะ <coughs> ครับก็ มันเทคนิคที่ใครๆก็รู้นะครับก็ตอนตายมันซื้อของได้นะครับก็ซื้อของตอนที่มันตายนี่แหละนะฮะ ก็เวลาเกิดปุ๊บจะได้วิ่งออกมาเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลากดซื้อของที่หลังนะครับ นะตอนนี้เราก็ได้เปรียบเรื่องป้อมนะครับเรื่องป้อมเรื่องเขตแดนนะเพราะว่าเราได้เข้ามา1ป้อมแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังเสียเปรียบเรื่องแท้งอยู่นะฮะ แล้วผมก็จะเอามอไฟให้ได้นะครับมันไส้มันอ้าวแล้วก็อ้าวชิบหายแล้วออครับ เดดออครับ คุณลุงจะรอดไหมครับ ไม่น่ารอดนะฮะวอกคุงนี่ก็ไม่น่ารอดนะฮะ วอกคุงตายแน่นอนครับแล้วคุณลุงมายืนอยู่ทำไมฮะ โอ้ขอให้ทุกคนปลอดภัย ตายไปสี่นะครับไม่ได้เขาสักตัวนะครับชิบหายแล้วฮะเอ้าคุณลุงตายเป็น S นะฮะ ป้อมแรกแตกแล้วนะครับคาดว่าป้อมสองก็น่าจะแตกนะเพราะว่ามาครบพร้อมคีปอีกเพียบเลยนะฮะ โอ้โห ตายไปซะครับบักเดมาเซียนะฮะเดี๋ยวป้อมยิงซะเรียบร้อย
I speak only.
เขาอาจจะจงใจนะเพราะว่าฝั่งเราผมไม่ได้คิวนะครับโดดใส่เลยนะครับแล้วกดดูดนะครับแล้วก็ตีมอไฟนี่แหละมา แทงแล้วไงวะไล่ครับไล่ครับไล่แฟด เดี๋ยวหนีไม่ถึง พระเจ้ายอสมันจอดมากเลยทำไงผมจะวิ่งทันครับ ผมต้องทำยังไงผมจะวิ่งทันเขาครับ
They could not break me.
โอ้โหมันไม่ถึงจริงๆฮะ ไม่ถึงจริงๆฮะ เสียดายนะครับ
I will be heard.
โอ้แล้ว คีปก็ไม่มีนะครับโอ้โหวิ่งนำหน้าคีปมาไกลเลยไม่งั้นได้ป้อมแล้วเนี่ย โอ้ <coughs> มาผมเริ่มถึกใช้ได้แล้ว
Chosen of
คีปรีบมาสิจ๊ะโอ้พวกมันเกิดจะครบแล้วครับ เหตุการณ์ตอนนี้ครับน่าลุ้นระทึกเป็นอย่างยิ่งนะ ครับใครเพียงพล้ำก็คือแพ้นะครับถ้าเกิดใครโดน S ก่อนนะหรือว่าใครตายเกิน3ตัวก่อนนะครับบ้านแตกแน่นอนนะ inhibitor แตกนะไม่ถึงกับบ้านแตกนะ เอาดีเอาดีเดี๋ยวจบ
I will be heard.
ครับ creep หมดฮะ creep หมดต้องกลับบ้านนะ ผมค่อนข้างไม่มีสติจะทำอะไรแล้วเนี่ย งงๆนะครับเนี่ยงงๆ
Dusk approaches.
เดี๋ยวว่าคงใจเย็นลูก ไอ้นี่ก็จะเดมาเซียผมตลอดเลยฮะ ต่อไปครับต่อไปโดนมั่งไม่โดนมั่งนะครับไม่เป็นไรฮะ มีคลิปเคิร์ฟก็ถ้าว่างๆก็ตีนะครับเก็บตังค์นะครับ ก็ปล่อยให้ตัวเวทแรงๆเขาลาดไปนะครับแล้วก็ตีลดเลือดเอานะฮะ
I speak only truth.
ไม่โดนเลยครับ จึ๊บเก็บดีไหมเนี่ย มันเดมาเซียแล้วครับเอาละครับโดนเปิดแล้วเรียบร้อยตายห่า โอ้โหล้างบางครับ3ตัวเรียบร้อย4ตัว5ตัวเอสแน่นอนครับเด็ดแน่นอนนี่ฟันไปทีหนึ่งนี่ทีหนึ่งตายนะฮะว่าคุงเหรอเป็นไงล่ะฮะ เรียบร้อยครับเป็น S นะครับแล้วก็ GG ไป GG อีทีไปนะครับ Inhibitor นะฮะ เขาจังหวะเมื่อกี้เขาทำได้ดีมากนะครับ เลือกที่จะเปิดตอนที่พวกผมไปเก็บ ไอ้แมงบวกนะ แล้วก็ นะครับ ทุก skill กระหน่ำมานะครับ ซึ่งแน่นอน ทีมผมไม่ได้ตัวบางๆนะครับ ตายห่ากันหมดแน่นอนนะฮะ ถ้าเขาดันดีๆก็ GG เลยนะครับ นี่ครับ เอาตัวบางๆก่อนครับ เก็บทีละตัว เก็บทีละตัว โอ้โห มัน damage มันเหลือทนจริงๆฮะ เดี๋ยว
An enemy has been
โอ้โห damage มันเยอะจริงฮะ แม่ง ulti ใส่ผมแน่ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจมันเอานะครับ ใจมันเอา ตายครับ ผมนะ เมื่อกี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากเพื่อนเราอยู่ทั้ง3ตัวนะฮะ เราควรจะปล่อยให้เพื่อนเราจัดการนะ ถ้าเราเข้าไปนัวแน่นอนมันเอาเราแน่นอนฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ 20 วินะครับ ไปแล้วครับ เริ่มปฏิบัติการดันขั้นสูงนะครับ ฝั่งเขาอยู่ครบนะฮะ อยู่4ตัวนะครับ 4 ต่อ 4 นะครับ 4 ต่อ 4 แบบมี mega creep นะฮะ
Chosen
มา ยกนี้นะครับ ยกนี้ก็ถ้าเกิดเขาพลาดนะครับ เขาเสียอินฮินะครับ ถ้าเกิดผมพลาดคือ GG นะ เพราะว่าหน้าป้อมเหลือแค่2อันนะฮะ ก็ต้องเล็งตัวบางๆเข้าไว้นะครับ แต่ว่า โอ้โห damage tank นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
My eye.
มันเป็นแทงที่ damage เยอะมากนะครับไอ้ห่าเนี่ย ครับ เปิดเกาะครับ ป้องกันเพื่อนนะครับ ulti เลยครับ ชิบหายแล้วครับ ละลายไป2นะฮะ
They could
เอาไงดีครับ
break
ตายแน่นอนครับ ตายแน่นอน ไม่ต้องสืบครับ เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นลูก โอ้โห แม่ง ulti ครับ มอไฟ เดี๋ยวไม่เก็บแล้ว ไม่เก็บแล้วนาทีนี้ หนีก่อน แฟตก็ไม่มี บาย ครับก็ GG ฮะ GG ครับ ครับ มี creep มาด้วยนะครับ แล้วเขาไม่สน creep แล้วครับ แทงป้อมเลยฮะ แทงป้อมเลยครับ โดนป้อมตี2อันพร้อมกันนะครับ สุดยอดนะ โห แล้วก็ โห ตีบ้านนะครับ คนจริงตีบ้านนะครับ ก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ ใครคิดว่าใช่ก็กดแชร์นะครับ ใครจะติดตามผมต่อแน่ๆเนี่ยก็กด Subscribe เอาไว้ได้นะฮะ ก็คราวหน้าคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไร พาไปเล่นอะไรก็มารอติดตามกันนะครับ ก็ <laughs> ไม่อยากเห็นนะครับ ไว้พ่ายแพ้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ